ผู้ชมค่ะ ในช่วงนี้เจจะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องสะใภ้เจ้าสัว ซึ่งในวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดตุ้ยผู้เป็นพระเอกพอดิบพอดี ทุกคนในกองถ่ายจึงได้ร่วมกันเซอร์ไพรส์โดยให้อาต้อยเศรษฐานั้นเป็นตัวแทนยกเค้กก้อนใหญ่มามอบให้ตุ้ยได้เป่า
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
แอะแอะ จนเขาร้องเพลง Happy Birthday จะจบอยู่แล้ว ยังไม่รู้ว่าเป็นวันเกิดใครอีกเนี่ยนะ แอะ ไหวไหมคะ
วันเกิดฉัน ทำไมมันจึงไม่มีใครจำ
คุณผู้ชมค่ะ หลังจากที่อาต้อย แอะ ได้รู้ว่าวันนี้วันเกิดตุ้ย อาต้อย จึงอวยพรตุ้ย
ขอให้ตุ้ยมีความสุขมีความเจริญนะครับ ที่ได้สมความปรารถนานะครับ เป็นที่รักของแฟนคลับมาก ๆ ตลอดไปจากพวกเราทุกคนที่รักตุ้ยนะครับ รักเหมือนพี่รักเหมือนน้องรักเหมือนเพื่อน
หลังจบพรของอาต้อย ก็ถึงคิวของทีมงานและนักแสดงทุกคนที่จะทยอยกันมามอบคำอวยพรให้ตุ้ยด้วยความรัก
เอาของจริงมาเลยครับ เอาของจริงมาเลยครับ
แอะแต่ตุ้ยคะ น่าภูมิใจแทนตุ้ยจริงๆ เพราะทุกคน ดูรักตุ้ยมาก
Happy birthday, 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 Happy birthday ร้องเฮ้เฮ้เฮ้ Happy birthday to you.